สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมหรือจัดตัวผู้เล่นในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ที่มีตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวนะครับ แผนนี้เป็นแผนแรที่เพิ่งกลับมาในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการจัดทีมแนวทางการเลือกนักเตะเข้าทีมแนวแนวทางการเพิ่ม skill ให้กับนักเตะแต่ละตำแหน่งให้เหมาะกับแผนนี้นะครับคลิปนี้ขอสักสามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้แผนนี้ตามผมมาทางนี้ครับก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ต่อไปนะครับให้เลือกที่ทวีปเอเชียโอเชียเนียแล้วก็ให้เลือกที่ลีกประเทศเกาหลีใต้ครับ แล้วให้เลือกสโมสรนี้นะครับสโมสรที่เก้านั่นเองนะครับ ก็รหัสแผนก็เป็น สี่หนึ่งเก้าเมื่อแล้วก็กดดันไปแล้วกลับโอเคครับถ้า สำหรับมือใหม่ก็ต้องไปกดตัวโค้ดก่อนนะครับแล้วก็คำว่า change formation แล้วก็ กดคำว่า default ครับอันนี้แผนการเล่นถึงจะเปลี่ยนให้เราโอเคนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการจัดทีมในแต่ละตำแหน่งครับใน formation สี่ สาม สอง หนึ่ง ตัวนี้โอเคนะครับไปดูตำแหน่งแรกครับตำแหน่งผู้รักษาประตูอันนี้ แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับว่าเราจะใช้ผู้รักษาประตู ใน playing style แบบไหนนะครับถ้าใครชอบแบบสายออกไปตัดบอลก็แนะนำสาย attacking goalkeeper ครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบผู้รักษาประตูที่ยืน รักษาหน้ากรอบหกหลาก็แนะนำสาย defensive goalkeeper นะครับอันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ของเราเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำแนวทางการเลือกนะครับผู้รักษาประตูอันนี้ผมก็จะแนะนำทุกคลิปเลยค่าพลังตัวนี้ครับค่าพลัง จี เค Awareness ทุกนี้ แนะนำนะครับ ให้มันเก้าสิบสีเขียวเข้มจะถือว่าโอเคครับเออค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตูเองนะครับแล้วก็ดูค่าพลังตัวนี้ด้วยครับ ปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูครับก็แนะนำให้เก้าสิบสีเขียวเข้มจะถือว่าโอเคนะครับ จี เค Lead นะครับก็อันนี้เป็นการยืนตำแหน่งของผู้รักษาประตูถ้าหากมี ค่าพลังตัวนี้เยอะๆนะครับผู้รักษาประตูก็จะปิดมุมได้ดีหรือแบบ ผู้เล่นของฝ่ายตรงข้ามหลุดเดี่ยวผู้รักษาประตูเราก็จะปิดมุมได้ดีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ค่าพลังตัวนี้ก็สำคัญครับ จี เค Catching แล้วก็ Parrying อันนี้แนะนำนะครับให้มัน แปดสิบห้า ขึ้นจะถือว่าโอเคเลยครับแล้วก็ถ้าหากผู้รักษาประตูตัวสูงครับก็แนะนำให้ Jumping ตัวนี้ให้มัน แปดสิบ สีเขียวตรงนี้จะโอเคครับแต่ถ้าหากผู้รักษาประตูตัวเตี้ย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลงมาก็แนะนำให้มัน เก้าสิบ สีเขียวเข้มจะโอเคครับ ไปดู skill ครับ skill ผมก็จะแนะนำทุกสคริปต์เลยครับก็คือ อ่าถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้มี skill เปิดบอลแบบพุ่งๆครับ จี เค Low Punt ครับเพื่อที่เราจะได้โต้กลับเร็วอะไรแบบนี้นะครับถ้าหากมี skill จี เค Low Punt มันจะเปิดบอลแบบพุ่งๆนั่นเองครับ ถ้าหากไม่มี จี เค Low Punt ก็แนะนำ จี เค Long Two ครับส่วน skill ส่งแนะนำนะครับ หนึ่ง Two Passing Low Lofted Pass แล้วก็ Weighted Pass ครับสาม skill พี่น้อง ส่งบอลตรงนี้ผมแนะนำนะครับเพราะว่าเราจะใช้ผู้รักษาประตูในการเปิดบอลอยู่แล้วแล้วก็ skill หนึ่งก็คือ skill Fighting Spirit นะครับ skill เลือดนักสู้เล่นภายใต้ความกดดันได้ดีอันนี้ก็แนะนำเลยครับ เพิ่มให้ทั้ง back four แล้วก็ผู้รักษาประตูเลยมันจะเล่นภายใต้ความกดดันได้ดีนะครับแม้ stamina หมด แม้โดนนำมันก็จะเล่นตามมาตรฐานเดิมนะครับโอเคอันนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน ไปดูกองหลังครับเซนเตอร์แบ็กผมแนะนำเลยครับให้มีบิวอัพตัวหนึ่งครับเพื่อที่จะได้ซ้อนเพื่อนครับ แล้วก็ตัวหนึ่งจะใช้ Extra Front Man หรือ Destroyer ก็ได้นะครับเออโอเคนะครับ ตัวหนึ่ง Build Up ลองไว้ครับตัวหนึ่งอ่า Extra Front Man หรือ The Destroyer เพื่อเอาไว้ ตัดบอลอะไรแบบนี้นะครับส่วนการเลือกกองหลัง การเลือกกองหลังนะครับ ก็มาดูค่าพลังตัวนี้ครับเนี่ย Defensive Awareness นะครับ ทั้งสี่ค่าพลังนี้นะครับทั้ง Defensive Awareness Tackling Aggression Defensive Engagement แนะนำเลยครับถ้าอยากจะให้แบบกองหลังเล่นง่ายแนะนำเก้าสิบสีเขียวเข้มขึ้นจะโอเคนะครับแล้วก็ดูยังไงว่า speed ของกองหลังดีหรือไม่ดีแนะนำนะครับทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ปลายครับแหมตัวนี้แนะนำให้มัน เจ็ดสิบ ขึ้นจะถือว่าโอเคครับและที่สำคัญครับ Physical Contact สำคัญนะครับอันนี้ถ้าอยากให้ดีให้ให้มันแบบ ถ้านักเตะตัวเล็กก็มันแปดสิบห้าขึ้นหรือเก้าสิบขึ้นจะโอเคนะครับส่วน balance ก็ให้มันเจ็ดสิบขึ้นจะโอเคนะครับส่วน skill skill ก็แนะนำนะครับห้ามขาดเลยครับสามพี่น้องเกมรับ Man Marking Interception Blocker ครับสามพี่น้อง เกมรับตรงนี้ถ้าหากไม่มีไปเพิ่มครับ Man Marking Interception Blocker แล้วก็ skill ลูกกลางอากาศครับอันนี้สำคัญนะครับสำหรับกองหลัง Heading มี Heading แล้วก็ ต้องเพิ่ม Aerial Superiority ครับ แล้วก็ back four ที่ผมแนะนำไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ก็แนะนำให้มีสกิล Fighting Spirit ครับ ต่อไปครับ แบ็คขวาแบ็คซ้าย อันนี้ผมจะแนะนำเลยก็คือถ้าชอบแบบสายเกมรุกก็แนะนำสาย Attacking Fullback นั่นเองครับเอแบ็คจอมบุก แต่ถ้าใครชอบแบ็คสายรับ ก็แนะนำสาย Defensive นั่นเองครับ แต่ผมชอบบุกไง ผมก็จะแนะนำสาย Attacking Fullback นั่นเองนะครับนี่ครับ โอเค ไปดูครับ ค่าพลังครับผมจะแนะนำสกิลเลยก็แล้วกันครับ แบ็คขวาแบ็คซ้ายผมแนะนำเลยสกิลพวกนี้ถ้าหากไม่มีไปเพิ่มครับหนึ่งสกิลเปิดครับ Pinpoint Crossing มี Pinpoint ก็ต้องบวกกับ Weighted Pass Lofted Pass นะครับ แล้วก็ ท่านมี One Touch Pass จะถือว่าโอเคครับสกิล One Touch Pass ถ้าเพิ่มให้กับทุกตัว ถือว่า โอเคนะครับ ใจผมก็อยากได้ใส่ให้ทุกตัวครับว่าเป็นสกิลหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ สกิล One Touch Pass ส่วนสกิล Through Passing อันนี้สำคัญนะ เราจะได้แทงครับ แทงให้ มิดฟิลด์ตัวรุกวิ่งหรือกองหน้าวิ่งครับ อันนี้มันจะแทงแบบคมมากเลยนั่นเองนะครับ ส่วนสกิลเกมรับครับ นี่ผมก็ไปเพิ่มนะครับ เฮ้ Interception Man Marking Blocker แล้วก็ Fighting Spirit อันนี้ถ้าหากไม่มีก็ไปเพิ่มให้กับทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายเลยนะครับโอเคนะครับ วิธีการดูว่านักเตะจะ เปิดโหม่ง gaming ได้ดีหรือเปล่ามาดูค่าพลังตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็จะแนะนำทุกคลิปเลยสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยดูคลิปมานะครับ ก็ดูค่าพลัง lofted pass ตัวนี้ครับ ให้มัน เก้าสิบ สีเขียวเข้มจะโอเค แล้วก็ค่าพลังลูกโค้งครับค่าพลัง curl ครับ เก้าสิบ ขึ้นจะเข้าหัวมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับครับ ถ้าใครต้องการที่แบบสายปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำเลย ถ้าหากมิดฟิลด์ตัวรับ หนึ่ง ตัวแนะนำสาย anchorman ครับ ถ้าแต่ถ้าใคร คุมกลางเป็นก็แนะนำสาย destroyer นะครับ หรือใครชอบสาย box to box อันนี้สาย box to box มันจะชอบเติมนะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นสาย anchorman โอเคนะครับ สาย anchorman นะครับ ตัวนี้ส่วนสกิลก็เกมรับก็ห้ามขาดครับ man marking interception blocker แล้วก็สกิลโหม่งครับ heading aerial superiority แล้วก็ไปเพิ่ม fighting spirit ให้จะถือว่าครบถ้วนกระบวนการครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับของเรา ส่วนกลางตัวนี้แนะนำตัวนี้เป็น box to box ครับ ตัวนี้เราจะใช้ box to box หรือจะใช้ hole player ก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบบุกไงเออผมจะชอบใช้แบบสาย hole player เพื่อมันจะเติมครับ นี่สอดแทรกขึ้นไป เมื่อทำเกมรุกอ่ามันจะเป็นแบบหน้าสี่อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเติมขึ้นไปมันจะเติมขึ้นไปนะครับโอเคนะครับแต่ถ้าใครแบบอยากรับแน่นๆ ก็แนะนำสาย box to box ทั้งคู่เลยก็ได้ครับแล้วก็ skill แนะนำให้มี skill ยิงไกลนะครับทั้ง skill long range curler อ่า long range shooting rising shot เพื่อเอาไว้เพิ่มมิติในการยิงนั่นเองนะครับส่วน ตัวนี้ก็แนะนำไปเพิ่มนะครับ Fighting Spirit Spirit แต่ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับ มันจะแบบค่าพลังพวกนี้นะครับมันก็ สำคัญนะ Fighting Spirit เพื่ออะไรครับเมื่อ stamina หมดมันก็จะเล่นตามมาตรฐานเดิมอันนี้สำคัญนะครับส่วน กลางพวกนี้อ่าอันนี้ผมก็จะแนะนำทุกคลิปเลยนะครับไอ้พวกกองกลางพวกนี้ไปเพิ่มสาม skill นี้นะครับหนึ่ง Heel Trick สอง Through Passing สาม One Touch Pass One Touch Pass ก็คือ skill ส่งบอลจังหวะเดียวได้แม่นยำ Through Passing ก็คือ skill แทงทะลุช่องได้แม่นยำครับส่วน Heel Trick ก็คือ skill ตอกส้นนั่นเองเพื่ออะไรครับ เราทำชิ่งอยู่แล้วเพื่อจะเล่นบอลจังหวะเดียวอยู่แล้วอันนี้มันจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับส่วน มิดฟิลด์ตัวรุกทั้งสองตัวผมแนะนำให้ใช้สายโฮครับเพื่อที่จะได้เติมครับเพื่อที่จะได้เติมครับผมชอบบ้าบกอยู่แล้วไงโอเคนะครับส่วน skill ของสายโฮพวกนี้ นะครับสายโฮพวกนี้นะครับ แนะนำเลยครับ หนึ่ง One Touch Pass Weighted Pass outside curler ไว้ยิงครับแล้วก็ long range curler ครับเพื่ออะไรครับจะปั่นขวาผมจะเอานักเตะเท้าขวามาทางซ้ายครับนักเตะเท้าซ้ายผมจะเอามาทางขวาเพื่อจะปั่นโค้งๆครับ แล้วก็ นักเตะพวกนี้ผมก็จะไปเพิ่ม skill ส่ง อ่า pinpoint ให้ด้วยครับเผื่อมันได้เปิดโหม่งนะครับนี่ครับ เปิดโหม่ง gaming ครับเปิดโหม่ง gaming ครับก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มมิติในแนวรุกของเรานะครับโอเค อ่ามาดู skill ของยวนครับก็ได้ที่ผมจะแนะนำมี Through Passing One Touch Pass อ่า Weighted Pass นะครับก็ถือว่าโอเคครับ skill ยิงให้มันครบนะครับ ส่วนกองหน้าครับหน้าเป้าก็แนะนำสาย ที่เป็นสายคล่องๆก็ได้อย่างเช่นเอ็มบัปเป้หรืออาจจะสายครบเครื่องอย่างลุมลุมก็ได้ครับลุมลุมก็เป็น กองหน้าโนหนึ่งนะสำหรับผมนะเห็นนะครับ ก็แนะนำสาย goal poacher ก็ได้ครับนะครับสาย goal poacher ที่ ค่าพลังเกมรุกหรือ attacking awareness ให้มันเก้าสิบสีเขียวเข้มจัดถือว่าโอเคครับส่วน finishing ก็ให้มันแปดสิบห้าขึ้นจะโอเคครับแล้วก็ให้มี speed หน่อยครับเห็นไหมครับ speed หน่อย kicking power ยิงแรงหน่อย jumping หน่อยเพื่อไว้โหม่งครับถ้าใครจะใช้เอ็มบัปเป้ก็ได้นะเล่นง่ายสุดแล้วครับ แต่ผมชอบลุมๆครับผมก็จะมาสับเปลี่ยนกับเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับก็แนะนำสาย goal poacher เขียนนะครับอันนี้ build up อันนี้จะอ่า destroyer ก็ได้ครับหรือจะใช้ extra frontman ก็ได้ ขวาซ้ายก็แนะนำสาย attacking ฟูลแบ็กครับ อันนี้ก็แนะนำ anchor man หรือใครจะใช้ destroyer ก็ได้ครับ เพื่อเอาไว้ตัดบอลก่อนจะถึงกองหลังครับ ตัวนี้ก็แนะนำสาย box to box ตัวนี้ก็แนะนำจะใช้ hole player ก็ได้ หรือจะใช้ box to box ก็ได้ ถ้าจะได้เกมรับก็แนะนำ box to box ถ้าได้เกมรุกก็แนะนำสาย hole player ครับ อ่าตัวนี้ก็แนะนำสายโฮทั้งคู่ครับ เพื่อจะได้เติมครับเติมครับ ส่วนตัวนี้ก็แนะนำสาย goal poacher เพื่อที่จะได้วิ่งขึ้นหน้าเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับแนวทางการจัดตัวผู้เล่นหรือจัดทีมใน formation สี่ สาม สอง หนึ่ง ที่เป็นแผนแรประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมแนะนำเลยแผนไม่ดีผมไม่แนะนำต่อแน่นอนครับ เพราะว่าแผนนี้ใครอชอบเจาะตรงกลางต่อบอลดีๆ ก็แนะนำแผนนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แนะนำให้เซฟใส่ squad ในทีมของเราไว้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากได้แผนไหนหรืออยากให้ผมจัดตัวผู้เล่นใน formation แบบไหนนะครับ หรืออยากแบบรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้แน่นอนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจ หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ